เคยรอรถเมล์คนเดียวเปลี่ยวๆตอนดึกไหมคะ ป้ายรถเมล์ที่มันร่างๆหน่อย ไฟสลัวสลัวๆบางทีมันก็รู้สึกแปลกๆนะคะ เหมือนมีใครมองอยู่ทั้งที่จริง ๆ ไม่มีใครเลยเอ่อเรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้เนี่ย มาจากเรื่องเล่าเรื่องหนึ่ง ชื่อป้ายสุดท้ายก่อนตายค่ะ เป็นเรื่องของชายคนหนึ่งชื่อโต้ง ที่คิดว่าเขากำลังรอรถ แต่กลายเป็นว่าเขากำลังถูกรอรับจากสิ่งที่ไม่ใช่คน
ครับ บรรยากาศแบบนั้นเนี่ยมันส่งผลต่อความรู้สึกเรามาก ๆ เลยนะ ความเปลี่ยว ความมืด แสงน้อย ๆ มันทำให้เรารู้สึกไม่มั่นคง เปราะบางขึ้นมาได้ง่าย ๆ เป็นฉากหลังที่เหมาะมากเลยสำหรับเรื่องลี้ลับ เพราะมันไปกระตุ้นจินตนาการ ความกลัว ลึกๆข้างใน
ใช่เลยค่ะ มาเริ่มที่ตัวละครหลักกันก่อนก็คือโต้ง เขาเป็นพนักงานบริษัท เลิกงานดึกเป็นประจำ คืนเกิดเรื่องเนี่ย เขาไปสัมภาษณ์งานที่ใหม่แถวชานเมือง ขากลับก็ดึกแล้วประมาณห้าทุ่มได้ ต้องรอรถเมล์กลับบ้านที่ป้ายเก่าๆ ป้ายนึง ไฟก็ส้มๆ สลัวๆ แทบไม่มีคนผ่านไปมาเลย แล้วเขาก็เริ่มรู้สึกเอออากาศมันเย็นลงแปลกๆ เย็นเยือกเลย ทั้งที่ไม่ใช่หน้าหนาว
อืม ความรู้สึกเย็นผิดปกตินี่ก็น่าสนใจนะครับ มันเหมือนเป็นสัญญาณแรก สัญญาณที่บอกว่ามีบางอย่างไม่ธรรมดากำลังจะเกิดขึ้น เป็นการปูพื้นให้เรารู้สึกว่า เออกำลังจะเจออะไรที่มันเหนือธรรมชาติหรือเปล่า
แล้วทันใดนั้นเอง เขาก็ได้ยินเสียงเหมือนส้นเท้าเดินมาค่ะ ผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดขาวมานั่งลงห่างจากเขาไปหน่อย หน้าซีดมากๆเลยนะคะ มองตรงไปข้างหน้า ไม่พูดไม่จา โต้งก็ลองชวนคุยดู ถามว่ารอรถเหมือนกันเหรือครับ อะไรแบบนี้ แต่เธอก็เงียบ แต่ที่ทำให้ขนลุกเลยก็คือ ตอนที่โต้งเหลือไปมองเขาเห็นว่าเท้าของผู้หญิงคนนั้นนะคะมันมันหันไปด้านหลัง
เท้าหันกลับด้าน โอ้โห อันนี้คือคลาสสิกเลยครับ ในตำนานผีเรื่องเล่าพื้นบ้านหลาย ๆ ที่ ไม่ใช่แค่ของไทยนะ ใช้สัญลักษณ์แบบนี้เพื่อบอกเลยว่า นี่ไม่ใช่คนแน่ ๆ หรือเป็นสิ่งอื่น ถ้าในบริบทไทยบางทีการเน้นที่เท้า มันอาจจะเชื่อมโยงกับความเชื่อเรื่องการเดินทาง หรือว่าวิญญาณที่ยังติดอยู่ แบบว่าก้าวข้ามไปได้จริง ๆ มันสื่อถึงความผิดที่ผิดทางอย่างชัดเจน
โหฟังแบบนี้แล้วยิ่งรู้สึกหลอนเข้าไปใหญ่เลยค่ะ แล้วเรื่องก็ดำเนินต่อไปตอนเวลาประมาณเที่ยงคืน สิบสาม นาที ก็มีรถเมล์สาย เก้าสิบเก้า วิ่งมาจอดที่ป้าย แต่ที่แปลกมากๆ คือบนรถไม่มีคนขับ
ครับ ไม่มีคนขับ
ตอนแรกโต้งก็ยังพยายามคิดหาเหตุผลนะคะ แบบว่ารถรุ่นใหม่ระบบอัตโนมัติหรือเปล่า แต่แล้วผู้หญิงคนนั้นก็ลุกขึ้น แล้วหันมามองโต้ง แต่ใบหน้าเธอเปลี่ยนไปแล้วค่ะ เหมือนเหมือนถูกไฟเผา ผิวหนังแดงเกรียม ปากก็ฉีกกว้างไปถึงหู แล้วเธอก็พูดชวนโต้งว่า ขึ้นรถมาสิ จะได้ไม่ต้องเดินกลับเหมือนฉัน โต้งบอกว่าตอนนั้นเขากลัวมาก แต่ก็เหมือนมีอะไรบางอย่างดึงดูดหรือสะกดจิตให้เขาเดินตามขึ้นรถไป
ครับ เวลาหลังเที่ยงคืนกับรถเมล์ไม่มีคนขับเนี่ย มันยิ่งตอกย้ำความเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติเข้าไปใหญ่ การไม่มีคนขับเนี่ย มันสร้างความรู้สึกว่าเราควบคุมอะไรไม่ได้เลย ชะตากรรมเราอยู่ในมือของสิ่งที่มองไม่เห็น มันน่ากลัวตรงนี้แหละครับ ความรู้สึกไร้ทางสู้
พอขึ้นไปบนรถแล้วนะคะ บรรยากาศข้างในมันมืดมาก มองไม่เห็นอะไรข้างนอกเลย มีแต่เสียงกระซิบเบาๆ แทรกเข้ามาตลอดทาง ซ้ำๆว่า ตายแล้ว เราตายแล้ว โต้งนี่คือกลัวจนตัวสั่นเลยค่ะ พยายามจะขอลงจากรถแต่ประตูล็อกเปิดไม่ได้ แล้วผู้หญิงคนนั้นก็หัวเราะเสียงดังลั่นรถเลย แล้วพูดเหยาะๆว่า แกก็เหมือนฉัน คนที่ไม่เคยกลับบ้าน คนที่ไม่มีใครรอ
คำพูดนี้มันสะท้อนธีมหลักของเรื่องเลยนะครับ ความสิ้นหวัง ความโดดเดี่ยว การถูกทอดทิ้ง ถูกลืม มันอาจจะสะท้อนความรู้สึกของคนในเมืองใหญ่สมัยนี้ก็ได้ ที่บางทีก็รู้สึกแปลกแยก ไม่รู้จะหันหน้าไปหาใคร หรือเป็นความกลัวลึกๆว่าถ้าวันหนึ่งเราหายไป จะมีใครสนใจหรือมีใครรอเราอยู่ไหม มันเชื่อมโยงกับภาพของวิญญาณเร่ร่อนที่ยังติดค้างอยู่ไปไหนไม่ได้
เป็นประเด็นที่น่าคิดมากเลยค่ะ แล้วเรื่องก็พีคขึ้นไปอีก เมื่อรถหยุดนิ่ง โต้งมองไปที่กระจกมองหลัง อยากจะเห็นหน้าคนขับ แต่สิ่งที่เห็นคือเงาดำๆ รูปร่างเหมือนคนแต่ไม่มีหน้า
เงาดำไร้หน้า
ใช่ค่ะ แล้วเงาดำนั้นก็หันมาพูดด้วยเสียงที่เย็นเยือกกว่าว่า นี่คือรถเมล์ของคนที่ไม่ต้องมีใครต้องการ ป้ายต่อไปคือป้ายสุดท้ายของชีวิต โต้งกรีดร้องเลยค่ะ พยายามจะหนี แต่ทันใดนั้นก็มีแขนเยอะแยะมากมายโผล่ออกมาจากเบาะที่นั่งด้านหลัง ดึงตัวเขาไว้
โหดร้ายมาก
แต่แล้วเขาก็สะดุ้งตื่น ตื่นขึ้นมาบนเตียงนอนในห้องของตัวเอง หายใจหอบแรงเหงื่อท่วมตัว เขาก็โล่งใจนะคะ คิดว่า โอ้ฝันไป ฝันร้ายมากๆ
นึกว่ารอดแล้ว
ใช่ค่ะ นึกว่ารอดแล้ว แต่พอเขาตั้งสติได้ เดินออกมานอกห้อง เปิดประตูหน้าบ้านออกไป สิ่งที่เขาเห็นคือ ป้ายรถเมล์ป้ายเดิมจากในฝัน ตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามถนนหน้าบ้านเขาเลย และที่ป้ายนั้น ผู้หญิงชุดขาวคนเดิม นั่งรออยู่กำลังหันมายิ้มให้เขา พร้อมกับรถเมล์สาย เก้าสิบเก้า ที่กำลังเคลื่อนตัวเข้ามาจอดช้าๆ ตรงหน้าบ้านเขาพอดี
โอ้โห จุดจบแบบนี้มันคือการตอกย้ำความน่ากลัวของตำนานเมืองเลยนะครับ เส้นแบ่งระหว่างความฝันกับความจริงมันเลือนหายไปหมดแล้ว ชะตากรรมที่ดูเหมือนจะหนีเท่าไหร่ก็หนีไม่พ้น ไม่ว่าคุณจะตื่นกี่ครั้ง มันก็ยังรออยู่ตรงหน้า เป็นการเล่นกับความกลัวในระดับที่ลึกมาก ว่าเราอาจจะติดอยู่ในวังวนบางอย่างที่เราควบคุมไม่ได้เลย
หลังจากคืนนั้นก็ไม่มีใครเคยเห็นโต้งอีกเลยค่ะ หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย เหลือทิ้งไว้เพียงตำนานป้ายรถเมล์ร้างแห่งนั้น กับเสียงเล่าลือว่า ทุกคืนยังมีคนเห็นหญิงสาวชุดขาวนั่งรอรถอยู่เสมอ แล้วก็มีเสียงประกาศแววๆเหมือนเสียงจากรถเมล์เก่าๆลอยลมมาว่า รถเมล์สาย เก้าสิบเก้า รับเฉพาะผู้ที่ไม่มีปลายทาง
คุ้นเคยดี ความกังวลลึกๆ เวลาต้องอยู่คนเดียวในที่เปลี่ยวๆตอนกลางคืน หรือบางทีมันอาจสะท้อนความรู้สึกหลงทาง ความกลัวที่จะถูกลืม ในสังคมที่ทุกอย่างมันดูเร่งรีบไปหมดก็ได้นะครับ มันทำให้เราอดคิดไม่ได้เหมือนกันว่า สถานที่ธรรมดาธรรมดารอบตัวเราทุกวันนี้ อาจจะมีเรื่องราวที่เรามองไม่เห็นหรือคาดไม่ถึงซ่อนอยู่อีกมากมายแค่ไหน